วัที่หกธรรมจักรกับปะัตนาสูเอวเมสุตังเอกังสามยังภะคะวาภาราณสียังวิหาระติอิสิปตะเนมิขะทายตัตระโคภะคะวาปันจาวะคีเยภิก ภูอามันเตสิทาเวเมพิกาเวอันตาปะพาชิตเตนานาเสวิตาภาโยจายังกาเมสุกามสุขันกิกามโยโคหิโนคัมโมโปทุชนิโก อนาริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตติลามทานุโยโคทุโคอนาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโพอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมา ปฏิปทาตาทาคะเตนะอภิสัมพุทธาจากุการณียาณการณีอุปสมายาอภินยายาสัมภพทายานิพภานายสังวัตตะติกัตตมาจะสาพิกขเวมาชิมาปฏิปทา ตถาคตนัอภิสัมพุทธทาจาคุกการณียานาการณีอุปสมายอภินยายสัสมโพธายานิพพานายสังวัตตติอายามีวะอริโยะ ทังคิโกมะโคเศยธิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโคสะพิกขเวมชิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธทาจาคุการณียาณการณีอุปัสมายะอภิญญายาสัม โอทายนิพพานายสังวัตตติอทงังโคปานภิกขเวทุขังอริยศาสจังชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามารานาปิทุก ขังโสกปริเท,ท,ทวัตุขาโทมานัสสุปายาสปาิทุกขาอับปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปปโยโคทุกโคยัมปิชังนาลาภพตติตัมปิทุกข,ขังสังคิเตนปัน จุปาธานคขันธาทุกขาอิทังโคปานภิกขเวทุขาสมุทโยอ,อริยสัจจยายังตันหาโปโนโภวิกานันทิราคาสหคตาตัตตราตัตตราพินันทินีเสยธีทัง กามตันหาภวตันหาวิภาวตันหาอิทังโคปนาภิกขเวทุคานิโรโทอริยศาสจังโยตัดสาเยว,วตันหายะอาเซสวิราคานิโรโธจาโคปตินิสสกโคมุติอนา ละยโยอิทังโคปนาภิกขเวทุขานิโรทคาิมงปฏิปทาอริยสัจังอายเมวะอริโยอัจทังคิโกมะโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายามมสัมมาสติสัมมาสามาธิอีิทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิขเวิปุ เพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริงเยยยันติเม ขิเวปุเพอานานุสุเตสุธรรมเมสุจกักคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาธิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปะริญญาตันติเมิีขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอีทังทุกขัสามุทัยโย อริยสัจจันติเมพิขาเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจงปาหาตพันติเมพิกาเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังญญโคปนิทัง ลูมุสัมทโยอริยศาสจังปะฮีนันตุเมพิกาเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้มอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอีทางทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมพิกาเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจากคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุธปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสาชิกาตับพันติเมพิขาเวปุเพออนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเมพิาเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอีทังทุขนิโรธาคามินีปฏิปทาอาริยสัจจันติเมพิกาเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้มอุทปาทิญางอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชา อุธปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุขนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตัพันติเมพิขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญา อุธปาทิวิชาอุธปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุขะนิโรทัคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิขาเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้มอุทปาทิยานัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวากีวันจำเมพิขาเวอิเมสุจตูสุอาิิยัสัจเจสุเอวันติปาริวัตตังทวาททศาการังยะทาภูตัง ยานธาสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังพิกขเวสเทวเกโลกเกสมาราเกสพรมมเกสาสามนานพรามนยิยาปชายสเทวมนุษ์สหายะอนุษต ปรังสัมมาสัมโพทิงอภิสัมพุทธโทปัจัญญาสิงยโตจะโคเมพิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสั์เจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยาถาภูตังยานทัสสนัง สุวิสุทธทางอโหสิอาธาหังพิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัม,มเกสัส,าสามนณพรามณียาปชายะสเทวมนุษสายอนุตตารังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัต จัญยาสิงยานันจัปานาเมทัสสนังอุทปาทิอากุปปาเมวิมุตติอายามันติมาชาตินัตถิธานิปุนับพาโวติอิทาัมาโวจัพภาควาอาตามนาปัญจาวาขียขาภิคุภาคาวะโต พาสิตังอภินันทุมอิมาสมิงจาปานาเวยาการณสมิงพันยะมาเนอายะสามะโตโกนชัญยะสาวิรชังวีตะมะลังธรรมจากคุ้งอุทปาที่ยังกินจิสามุทยธรรมมังสับพันตัง นิโรธธรรมมันติปวัตติเตจักพควตาธรรมะจักเกภุมมาเทวาสาธรมนุษย์สาเวสุมเอตัมพาควตาภารานาสียังอิสิป,ปัตะเนมิขาทาเยานุตตรังธรรมะจักกังปวัตติตัง อาปติวัติยังสามเนนวะพระเมนวะเทเวนวะมาเรนวะพระมุนาวะเกนะจิวาโลกัสมมิติพุมมานังเทวานังสัทธังสุตตวา จตุมมหาราชิกาเทวาสาธามนุษย์สเวสุงจตุมมหาราชิกานังเทวานังสาธชังสุตตวาตาวติงสาเทว,วาสาธามนุษย์สเวสุงตาวติงสานัง เทวานังสัตทังสุตตวะยามาเทวะสัตถมนุษย์สาวสุ่ยามานังเทวานังสัตทังสุตตวะตุสิตาเววาาทวะสัตถมนุษย์สาวสุ่ ตุสิตานังเทวานังสัตทังสุตตาวนิมมานะรติเทวาสัธมนุ์สาวะสุงนิมมานะรตินังเทวานังสัตทังสุตตาวา ปารนิมมิตวสวัตติเทวาสาธามนุสสาวสุมปารณิมิตวสวัตตินังเทวานังสัตทังสุต,ตวารัมกายิกาเทวาสาธามนุษ์สาเวเสุมเอตัมภะพะวะตา พาราณสิยังอิสิป,ปตะเนมิขาทายเยอนุตตารังธรรมจากกังปวัติตังอาปติวัติยังสามเนนาวะพรามเนนวะเทเวนวะมาเรนาวะพรามุนาวะ เกนะจีวะโลกัสมินติอิติเตนะคเนนเตนะมุขเตนะยาวะพระมโลกะสาวโทอาภูคาชิอายันจะทัสสะหัดสีโลกะาตุสังกัมปิสัม ปะกัมปิสัมปะเวทิอับปะมาโนจะโอราโรโอภาโซโลเกปาตุระโหสิอติกรรมเมวเทวานังเทวานุภาวังอ,ขขวอัทโคภะควาอุทานังอุทาเนีสิัญญาสิวตัตโพ โกนชันโยอันญาสิวตัตโภโกนชันโยติอิติหิทังอายะสามโตโกนชันยาสะอันยากโกนชันโยตเววนามังอาโหสิติ